รหัสให้แผนการปล้นเลยจำได้ไหมเอ๊ะตั้งว่าไงนะ
แผนที่หมุน
<laughs> ใช่จริง
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องของเราก็มีหน่วยหนังกลางแปลงมา รีวิวหรือมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นหน่วยหนังกลางแปลงจากจังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ ใหญ่อีกหนึ่งหน่วยนะครับในเขตสกลนคร หน่วยนี้ก็คือหน่วยโจโจ้ดิจิตอล Hd ซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทางเพจโจโจ้ดิจิตอล Hd ซาวด์แอนด์ไลท์ด้วยนะครับที่เราได้นำภาพ และก็คลิปบางส่วนมาจะทำเป็น วิดีโอลงไว้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับโจโจ้ดิจิตอลซาวด์แอนด์ไลท์ มาปีนี้ก็ จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟแสงสีเสียงต่างๆได้ปรับปรุงกันมากมายนะครับ ไว้ต้อนรับเจ้าภาพ สำหรับหน้างานปีนี้โดยเฉพาะนะครับ หน่วยโจโจ้ดิจิตอล Hd ซาวด์แอนด์ไลท์นั้นมีอยู่ด้วยกันสามหน่วยนะครับก็จะมี รหัสหน่วยขึ้นต้นด้วยตัว J นะครับหน่วยแรกก็เป็น J ตองเจ็ดนะครับหน่วยที่สองก็จะเป็น J ตองสามนะครับหน่วยที่สามก็ J ตองเก้านะครับ ท่านเจ้าภาพที่อยากจะ ติดต่อว่าจ้างก็โทรไปสอบถามที่เบอร์โทรได้เลยนะครับซึ่งทางช่องเราก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะมีงบมากงบน้อยก็โทรไปสอบถามราคากันได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเขตจังหวัดสกลนครและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ สำหรับโจโจ้ดิจิตอล ภาพผลงานที่เราได้มานี้ก็ จะมีภาพบางภาพเป็นการรวมหน่วยกันก็มีนะครับสองหน่วย รวมกันก็จะมี ให้ดูเหมือนกันนะครับ แต่งานแบบนี้อาจจะไม่มีบ่อยมากนักนะครับ แล้วแต่เจ้าภาพจะ ว่าจ้างไปนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะให้รวมหน่วยทางโจโจ้ดิจิตอลก็สามารถที่จะรวมให้ได้เหมือนกันนะครับ ก็โทรไปปรึกษาว่าจ้างกันได้เลยนะครับ สำหรับระบบเสียง หรือแสงก็คมชัดทีเดียวนะครับ ไปที่ไหนก็จะมี แฟนๆนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าในเขตจังหวัด สกลนครหรือในแถบจังหวัดที่ใกล้เคียงแถวนั้นก็ยังให้การต้อนรับหนังกลางแปลงเป็นอย่างดีนะครับผู้คนก็ยังมาให้การ ชมหรือดูหนังกันล้นหลามทีเดียวนะครับ สำหรับหน่วยโจโจ้ดิจิตอล Hd ซาวด์แอนด์ไลท์ ปีนี้ก็มีหนังใหม่ๆเยอะทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปรีวิวหนังกลางแปลงสั้นๆหรือแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะขอจบ ด้วยการรีวิวเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องน้อยๆของเราที่ชอบ หนังกลางแปลงนะครับเราก็จะหาข้อมูลจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับมารวบรวมไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ